แกะเลยแกะเลย แกะแล้วก็แอดมินก็
เป็นอะไรอ่ะ
เข้าไป
มินอย่าเพิ่งไปใกล้ลูก
ไปเลย
ป้าแตนแกะก่อน
พอดีเลยดูกำลังจะมี
ใส่กล่อง
ใส่แอดมินได้พอดีเหรอ
ใส่กล่อง
แอดมิน แอดมิน
เพื่อนจะมีจดหมายน้อยให้หรือเปล่า
ทำไมใส่ชุดนักเรียนแบบนี้
ดูลายนั่นเราลายชมพูน่าจะเป็น
ทำไมใส่
ใช้วันเด็กหรือเปล่า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ
มันหนาว
FC ส่งมาอีกแล้วเซอร์ไพรส์
จะเป็นของวันเด็กหรือเปล่าเพราะมี
มาทางนี้
มัน
หนาวค่ะ
แกะตอนนี้
มานี่
นี่มันจะยังไงวะเนี่ย
ทำไมใส่อย่างนี้
แกะนี่ก่อนเดี๋ยวค่อยดูแกะนี่ก่อน
หนาวไง
ออกมาตอนนี้เดี๋ยวมันไม่ได้
อยู่คนเดียว
แม่ใส่อย่างนี้เหรอ
นี่กลัวอยู่คนเดียวเนี่ย พอปลดออกมาแล้วมันน่ารักมากเลย
มันหนาว
เดี๋ยวไอ้มีดเนี่ยปลายมันแหลมๆไม่มีเลยบอก มันเหมือนกับสันมีดเลยเนี่ยมันว่าเข่าเลยนี่
แล้วหมวก
คัตเตอร์ไปไหน
อะไรนะข้างหลัง
โปรดสังเกตที่ศีรษะของป้า
นะแอดมินน้อยใส่ให้ อยากใส่อะไรมันก็ใส่
ใส่หมวกคลุมนะ
นี่หมวกผมนี่กระบอกกระหม่อมเราเนี่ยมันบางเห็นไหม
ไม่ใส่จะเถอะ
มันจะเย็น
ใช้วิธีการนี้
ใส่หมวกผมนะ
เหมือนกัน
กันหรือเปล่า หลังนี้ยังไม่เห็นเท่าไหร่แต่หลังนี้เต็มชัดเลย
เอ้ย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 
แน่เลย เพราะว่าของขวัญมันเด็กแน่เลย
ถูกแล้วถูกแล้ว
เปิดเถอะ
ถูกแล้วเพราะว่าพี่วัดบอกแล้ว
โอ้เห็นแล้ว
โอ้นี่แค่ของขวัญเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยาเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอยาอยา
อย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ว้า
อุตส่าห์แอบไม่ให้นางดูอุตส่าห์แอบไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอาแล้ว ขวดน้ำ
เฮ้ยจริงๆด้วยวันเด็กจริงๆ
เฮ้ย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  โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
อันนี้เอาไว้แจกวันเด็กนะคะนี่อ้าวโอ้
เอาแล้ว
ไม่ได้หมดเลยบ่ลูก
เอาไว้วันเด็ก
ป้าดูปากเขาก่อนเด้อแฮ่
ของขวัญวันเด็กปีนี้ ขนาด3กล่องนี้ยังแบบ
โอ้โห
อลังการมากเลยอันนี้นาง
หนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร
เอ๊ะได้แล้วได้แล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว
ชื่ออะไรคะ
นี่ดูกล่องนี้
เด็กหญิงอะไร
เด็กหญิง
เด็กหญิงอะไรหนูชื่ออะไร
เด็กหญิงอะไรคะเดี๋ยวไม่ได้นะต้องบอกชื่อก่อน
ต้องบอกชื่อนามสกุลให้ถูกก่อนถึงจะได้รางวัล
เด็กหญิง
เด็กหญิงอะไรหนูชื่อเด็กหญิงอะไร
เฮ้ยแจกก่อนเพื่อนเลยเหรอ
น้อง มินชื่อเด็กหญิงอะไร
FC ค่ะต้องจำเป็นต้องแจกก่อนเพื่อนนะเพราะว่านางเห็นก่อนเพื่อนเลย
พูดดี
เออเอาพูดชัดๆพูดชัด
ยี่หยาอะไรไม่รู้ พูดอะไรยี่หยายี่หยา พูดใหม่พูดใหม่หนูชื่อเด็กหญิง
ละลิสา
เออโอ้ได้แล้วได้แล้วตุ๊กตาหนึ่งตัว
ค่ะด้วยเร็ว
ขาด้วยขาด้วย
ได้แล้วโอ้
เออได้แล้วตุ๊กตาหนึ่งตัว
โห
สะบักสะบอมเลย
ขอบคุณ
ค่ะด้วยลูก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณป้าอรุณีด้วย
อุ้ย
อุ้ยมีแต่อัน
สีชมพู
อุ้ยสีชมพู
น่ารักอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวเอาเดี๋ยวตัดสิน
เอาตัวไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหน
ยังไม่ถึงวันเด็ก
ใจก่อน
เอาตัวไหน
เอา
ว้า
อ๋ออันนี้วะ
ว
อ้าว
เปียกทันทีเลยอ่ะ
เฮ้ย เมื่อกี้น้ำลายโดนแล้วอ่ะ
อันไหนของผู้หญิงอันไหนลูก
อะไรผู้หญิงอันไหนอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้
อันนี้เหรอ
โอ้โห โหเปลี่ยนใจเร็วมากเลยเปลี่ยนใจเร็ว
แกะกล่องใหม่อีกก็เห็นอันใหม่อีกแล้วนะ
ตั้งใจ
มาก
นางก็รู้จักพูดนะ
ตั้งหอมา
เขาบอกว่าอันนั้นของ
ว่าอันนี้
นางรู้จักพูด
ผู้ชาย ไหนป้าแอนดูซิของผู้หญิงไหมไหนดูป้าแอนอุ้ยนี่ของผู้หญิงจริงด้วย
ของผู้ชายเก็บ ของผู้หญิงจริง
เดี๋ยวอีกกล่องนึงแกดูสิจะเป็นของใคร
เออ
โอ้เยอะมากเลย
ติดกล้องหน่อย
ไม่ใช่น้อยนะมีกี่ตัวเนี่ย
ไม่ใช่ตุ๊กตา
เยอะพี่นวัดบอกว่าเยอะอยู่
โอ้เด็กๆวันเด็กมาเนี่ย โอ้โห ดีใจแทนเลยเนี่ยก็อยากจะแอบเก็บเอาไว้
ใครจะเก็บเอาไว้
อืม
คุณเยอะมากเลยทุกคนไม่จะเป็นร้อยตัวเลยเหรอเนี่ย
อืม
ป๊าด
หนูไปแกะตรงนู้นอ้าวป้าให้แล้วเหรอให้แล้วเหรอ
อันนี้ อุ้ย
นี่อยู่ที่แล้ว
อันนี้ก็เยอะมาก คือแบบป๊าด
ป้าตื่นเต้นแทนเด็กเลย
จริง
เนาะเออปีนี้มีของ
ทำอะไรอ่ะ
ขวดน้ำนี่
เยอะเลย FC ส่งมา
อุ้ยขวดน้ำอุ้ยสวย
โอ สวยมาก
เนี่ย
ถูกใจเปรี้ยวเนี่ยถูกใจ
สวยมาก
เผาอะไรน่ะ
เปรี้ยวนะ
ยูทูบเบอร์ไม่ต้องรู้นะเขาให้เด็ก
ขวดน้ำสวยมาก
ไม่
ลาบูบู
เราให้เด็กให้เราเด็กค่ะเราให้เด็กให้เด็กค่ะ
ให้เด็กนะ
ลา
แต่คือเราดีใจที่ว่าเด็กเขาจะได้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยวันเด็กยังไม่ มันยังไม่ถึงวันเด็กเลย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่แย่งนะไม่เอา
เอาแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <chuckles> เอาแล
ไม่เอาขอดีๆก่อน
ขอบคุณค่ะก่อนไหม
้ว เอาแล้ว
เอาโดน
ขอบคุณค่ะ
โดนลุงแน่โดนลุงแน่
ค่ะ ไม่เป็นไรพิเศษของเด็กไปอันนั้น
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะ
มีน้อยเขายังเด็กอยู่
แล้ว
เออ
อันนี้ป้า
มีน้อยเลือกสีชมพูป่ะ
เอาไว้พร้อมกันไม่ได้เหรอ
ก็ เอาอย่างใดอย่างหนึ่งก็พอ
เอาอย่างหนึ่งไม่ได้เหรอ
จะเอาอะไรจะเอาอะไรเอาอย่างเดียว
วันเด็กจะเอาอีกไม่ได้นะ ขออนุญาตนะครับช่วง
ขอบคุณคุณป้าอรุณีก่อนเร็ว
ให้นางก่อนแล้วกันคนแรกแล้วกัน
มิน
ไม่เป็นไรเขาเป็นเด็กให้เขาไป
ขอบคุณคุณป้าอรุณีก่อน
เยอะมาก
โอ้เยอะ
โอ
เลยนะเนี่ย
มาก
เยอะมากเลย
โอ้
เยอะมากเลยนะค
้
ความสูงเรา
ขอบคุณ
ะ
เท่านี้เลยอ่ะ
ป้าอรุณีขอบคุณคุณป้าอรุณีก่อน
ขอบคุณคุณป้าอรุณีลูก
เยอะมากเลย
ขอบคุณ
ไม่ให้
นะเนี่ย
คุณป้าตรงนี้ค่ะ
ไม่ให้ไม่ให้
ขอบคุณคุณป้าอรุณีก่อน
ขอบคุณคุณป้าโนนี่ก่อนเร็ว
ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้
เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้โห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 ดึงไม่ออก
กล่องมันขึ้นมาด้วย
ไหน
อยากจะโชว์แต่กล่องมันขึ้นมาด้วย
ทำอะไรกับท่านไม่
โอ้ตะกี่ตัวน่ะ
เยอะมากเยอะมาก
10 30 50 ตัว
เอานี่ก่อน
นี่ยังไม่ถึงแล้วยังไม่ถึง
น่าจะประมาณ
กำลังเราหมดแล้ว
แล้วเนี่ย
อืม
50 ตัว
น่าจะประมาณ 50
เยอะมากเลย
อืม
ตัว
ขอบคุณมากนะคะ
โอ้
สองลังก็น่าจะเกือบ100 ตัว
สำหรับของขวัญวันเด็กชุดแรกที่มาถึงนา
สุดยอดเลยนะฮะ
คือเด็กๆเห็นแค่นี้ก็
อืม
นะ ถ้าชาวบ้านได้ดูคลิปเรานะทุกคน
ล้างก่อนลูกล้างก่อน
โอ้โห งานวันเด็กถ้าถามว่าป้ามีประกวดร้องเพลงหรือเปล่า
มาก
เราก็บอกว่าเอ้น่าจะมีให้ใช่ไหมลุง จะมีหรือเปล่า
ไปใส่น้ำพรุ่งนี้
ประกวดร้องเพลง
อ๋อปีที่แล้วเราก็ประกวดเนี่ย
ใช่เขาเลยบอกว่าปีที่แล้วเขาไม่ตั้งตัว
บูลาบู
ปีนี้บอกว่าถ้าลุงประกวดร้องเพลงเขาจะฝึกซ้อมกันแล้ว
อืมแล้วก็
ก็เลยว่าโอเคไหม แล้วก็ให้เงินรางวัลไป
ดี ดีดีค่ะดี
ตอนแรกก็คิดไว้คือประกวดร้องเพลงแล้วก็วาดรูปองค์ปู่ปาจิตนคราช
อืม
ครับ
ฮะ ไม่ฟังความลงไป
ลาบูลาบูอะไร
ดูนะลาบูลาบู
ก็บอกเขาอยู่ว่ามีประกวดวาดรูปปู่พระจิตนคราชนะ
แล้วอย่างนี้ไอ้หมิ
อืม
แล้วก็ต้องบอกความหมายที่ตัวเอง
วส่งได้ไหม
ฮะส่งเข้าประกวด
วาดด้วยว่ามันผสมผสานยังไง
ไอ้หมิวส่งเข้าประกวดได้ไหมป้า
โดนแกล้งแล้วโดนแกล้ง
ฮะ
ไอ้หมิวส่งเข้าประกวดได้ไหม
แล้ว
ประกวดได้
เออมิว
ก็มันก็วันเด็กไง
โดนแกล้งโดนแกล้ง
วันเด็กวันเด็ก
มีมอต้นอยู่
โอ้หนูก็ต้องไปหัดวาดอีกอะดิ
อะไร
อ้าวก็ใช่ไงก็ต้องเผื่อมีคู่แข่ง
ก็หัดวาดให้มันสวย
Deadline deadline
เดี๋ยวมีเงินรางวัลด้วย
นู่นเขาเอาไปแล้วนู่น
deadline วันไหนปะ
ฮะ
ขอเด้อมีเด้อขอเด้อ
วันเด็กไง
วันเด็ก11วันที่ 11
ๆ ทันไหมล่ะ
11 มกราคม
ประกวดวันงานเลย
ก็ต้องวาดตั้งแต่
วาดวันงานเลยไม่ใช่เหรอ
ต้องวาดวันงาน
วาดวันงานไม่ได้วาดล่วงหน้า
ประกวดวาดวันงานค่ะไม่มีการวาดก่อนแล้วส่ง
ป้าคือตั้งแต่เช้าเราจะไม่ให้คุณเล่นเกมอะไรเลยคุณจะต้องนั่งวาดก่อน
เออ
มันก็จะเป็นงานเผาไปเลยนะ
ให้เวลาวาดก็จะประมาณ1 ชั่วโมงหรือเท่าไหร่แล้วก็ว่ากันไปให้เขาวาดไป
อืม
เป็นการใช้สมาธิแล้วก็ฝึกให้เด็กๆที่ผ่านไปผ่านมาตรงเนี้ยรู้จักปู่ประจิตมากขึ้น
ไหน ให้เขาลงมือวาดเลย
ก็ให้เขาลงมือวาดไง
วันนั้น ก็มาตัดสินเลย
มาตัดสินประกวดเลย
ก็ใช่ไงแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ให้เขา
ว่า
อ๋อให้วาดในบ้าน
วาด
มันจะได้
เลย
ให้เขาจินตนาการ
เหมือนวาดให้มา
แล้วก็
ไปเลย
ประกวดเลย
มาส่งงานเลยว่า
เริ่มวาดเลยวัน
ไม่
แล้วคัด
นั้นก็มา
ลุง
แต่ว่าแล้วนะเราก็มาตัดสิน
ต้องวาดในวันเด็กถ้าวาดในบ้านแล้วไม่รู้ว่าใครวาดให้ไงเข้าใจเปล่า
อ๋อ อ๋อเออเออเออใช่ใช่ถูกถูกปะ
ต้องวาดต่อหน้าเลยมีโต๊ะตั้ง มีโต๊ะตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะตั้งแล้วก็วาดเลยแล้วให้เวลา 1 ชั่วโมงคุณก็วาดไป
ก็จะได้เห็นว่าเออว่า หนึ่งชั่วโมง
ถูก
เพราะมีเงินรางวัล
2 ชั่วโมงก็ได้เอา
มีกรรมการคอยดู
มีกรรมการคอยดู
ตีเป็น 2 ชั่วโมงได้ไหมป่ะ
ฮะ
8 ถึง 10
ก็2ก็ได้คือแล้วแต่คือเราจะดูว่า
8ถึง 10อะไรประมาณนี้เนาะ
อืม
ใช่ใช่ประมาณนั้น2 ชั่วโมงคือคุณ
กะ
ค่ะ
วาดเลยจินตนาการ
ลัง
ถูกแล้ว
เพราะ
ถูก
ถูกแล้ว
เงินรางวัลป้าตั้งเอาไว้
นะแบ่งกัน
สูงมาก
โอ
โอ
้
้
โห
เราได้ยินเสียงก็สูงมากเลยนะคะ
ถ้าใครอยากจะ ให้ป้ามีเงินรางวัลให้เด็กๆเยอะๆก็ฝากผลิตภัณฑ์ทีพีสกินด้วยนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ฝากซื้อครีมซื้อเซรั่มซื้อกันแดดนะคะกาแฟโกโก้คอลลาเจนพัทวิซีสบู่นะคะทุกคนเราจะได้มีเ
ฝากผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ FC นะ ค่ะ อืม อืม
ไปมันจะถึงแล้วมันจะหก
งินรางวัลให้กับเด็กๆได้เยอะมากขึ้นฝากสนับสนุนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ดีใจมากคุณอรุณีนะคะของส่งถึงแล้ว
อือฮึ